สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวถึงเรื่องมีดกันบ้างนะครับ ซึ่งผมเพิ่งได้มาเป็นมีดบาดิกนะครับ ผลงานของครูนุ้ยนะครับหรือช่างนุ้ยเหล็กลายนะครับ ช่างนุ้ยเหล็กลายตอนนี้แกป่วยนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาล นะครับ จึงเอาพวกของเก่าๆมีดเก่าๆที่แกตีไว้นะครับเอามาจำหน่ายเพื่อเป็นค่ารักษาตัว ครับผมก็เลยอุดหนุนไปเพราะว่าผมติดตามผลงานของ ช่างนุ้ยเหล็กลายนี่มานานมากแล้วครับ ช่างนุ้ยเหล็กลาย เป็นชาวหาดใหญ่นะครับชื่อจริงชื่อ คุณธนงศักดิ์ ศรีปนะ ครับ จะเป็น ชุดแรกชุดบุกเบิกในการตีมีดเหล็กลายเลยนะครับ ต้องลองผิดลองถูกกันมานานครับตอนนี้แกก็มีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมาก ซึ่ง ศิษย์สายนี้จะใช้นามสกุลว่าเป็นเหล็กลายอย่างเช่นช่างมดเหล็กลายช่างยาเหล็กลายช่างทิวเหล็กลายอย่างนี้นะครับ อยู่ที่ปากใต้กันหมดเลยครับ จะรับตีมีดเป็นพวกกริชพวกมีดบาดิกมีดบาแดะหรือตามที่ออเดอร์สั่งมานะครับเป็นงานฝีมือ ขั้นเทพเลยครับแต่ละคนนะครับ นี่ก็เลยมาให้ชมกันนะครับ อันนี้คือมีด บาดิกนะครับ เอาอธิบายที่ฝักก่อนนะครับฝักนี้จะเป็นไม้ประดู่ลายเสือนะครับ ประดู่ลายเสือจะสวยงามมากนะครับ ด้ามก็เป็นประดู่ลายเสือเช่นกันนะครับ การทำมีดของกลุ่มนี้ครับมันจะทำไปเสร็จทั้งใบเหล็ก ด้ามฝักเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครูนุ้ย เซ็นให้มานะครับวันที่9 เดือน 6 ปี 68นะครับ นี่ครับสวยงามมากครับอ่อนช้อยนะครับ ฝักจะเป็นฝักแบบประกบนะครับ ช่างบางคนรุ่นใหม่ๆนี้สามารถทำฝักเป็นแบบเจาะเลยเป็นไม้ทั้งอันเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหล็กลายสายน้ำนะครับ ดูนะครับ ขนาดใบเหล็กประมาณ6 เซน ใน6 นิ้วนะครับต้น ใบเหล็กประมาณ6 นิ้วครับ ยาวทั้งเล่มนี้ก็ประมาณ9 นิ้วนะครับ ครับนี่เรียกว่ามีดบาดิกนะครับ นะครับเป็นเหล็กลายสายน้ำนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ การตีเหล็กลายคือเอาเหล็กลายชนิดทั้งเหล็กกล้าเหล็กอ่อนมาผสมกันนะครับ ก็ตีทบไปเรื่อยๆตีทบไปเรื่อยๆตีทบไปเรื่อยๆนะครับจนเกิดลายขึ้นมาครับถ้าช่างเก่งก็สามารถจะรีดลายออกมาได้ตามใจเลยว่าออกแบบมาเขาจะเอาลายแบบไหนอะไร มีความสวยงามมากครับ เหมาะที่จะเป็นมีดสะสมนะครับ